ของริ้วรอยมันก็ห้ามกันไม่ได้ แต่วันนี้ถ้าเรารู้จักตัวช่วยดีๆ ของแบบนี้มันฟื้นฟูกันได้ใช่ไหมครับ
คนที่กลัวที่สุดคือคนที่นั่งตรงนี้ค่ะพี่ๆ <laughs> เพราะว่าแม่ปุ๋ยหน้าตึงมาก คุณแม่สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีค่ะคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่ตั้มพี่
สวัสดีครับ
โอ้รู้สึก
บอลค่ะ
ครับ
ตัวเองหน้าเหี่ยวกับแม่แล้วอ่ะ
โอ้ตายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
โอ้คุณแม่หน้าตึงจริง
พูดอย่างนี้ยิ่งจะทำให้มีแบบกำลังใจมันมากขึ้นเลยจริงๆ
จริงค่ะ
<laughs> ขอบอกเลยครับคุณผู้ชมค่ะทุกๆคนควรจะดูแลตัวเองวันเวลามันเปลี่ยนไปอย่าให้แบบว่าใบหน้าเราเปลี่ยนตามตัวเลข
อืม
เอาง่ายๆตัวเลขที่อยู่สถิตกับดิฉันในวันนี้หกสิบสามปี
ค่ะ ถามจริงคุณแม่
อายุหกสิบสามปีกับปีมะเมียเนี่ยปีม้าวีเนี่ยค่ะขอบอกเลยแต่ดิฉันจะต้องขอขอเสียงหัวเราะดังๆสักนิดนึงเพราะอะไรรู้ไหมคะเราจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเราจะต้องแบบว่าคงอยู่เพราะเคยเปลี่ยนแปลงมาแล้วเคยช้ำมาแล้วกับคำพูดของเอ่อคุณผู้ชมทางบ้าน
โอ้โห อืม ค่ะ อืม
มันไม่ไม่ได้
ทำไมอะเขาบอกว่าอะไรอะคะ
คือเดินตลาดเนี่ยแถวบ้านนะคะมีคนเรียกดิฉันว่าเอ๊ะอีดารากระเทยแก่ๆนี่มันชื่ออะไรนะ
ถามจริง
อืมจำเราไม่ได้เราไม่โกรธหรอกค่ะนะฮะแต่ว่าเรียก้เราว่าอีกระเทยแก่ว้ายตายแล้วดูหน้าหน้าในตอนนั้นคุณผู้ชมขานะฮะแล้วเขาบ้อกว่าเออถ้าเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับใบหน้าเมคอัพช่วยได้
โอ โอ เอาแต่งหน้าเลย
แต่งหน้าเข้าไปในพอกโปะยิ่งโปะยิ่งหนายิ่งแบบว่าโอ้โหมันจะแตกเข้าไปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะยิ้มแป้งก็แตกเป็นกระบี่และตอนนั้นคือปัญหาของปุ๋ยมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยบนใบหน้ารอบดวงตาเอยหน้าผากเอยแม้กระทั่งสีผิวกระดำกระด่างยันไปถึงคอแต่วันนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนได้เอาเป็นว่าขอบอกเลยว่าผู้ชายที่อยากสวยอยู่ด้านหน้าของคุณคนนี้อายุหกสิบสามปีวันนี้ปรับเปลี่ยนตัวเองได้เพราะเซรั่มที่ชื่อ
โอ้โห ค่ะ อืม อ๋อ
TRYLAGINA กระปุกสีแดงอันนี้
ค่ะ
ปุ๋ยบอกไปหลายๆครั้งบอกไปทุกๆครั้งทุกครั้งว่าปุ๋ยดูแลตัวเองด้วย TRYLAGINA กระปุกสีแดงตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยมาเนี่ยสิบเจ็ดปีแล้ว
โอ้
เข้าปีที่สิบแปดแล้ว
คือแม่ใช้มาตลอดเลย
ใช่คือเขาไม่เคยปรับเปลี่ยนเลยคือคือไม่ไม่เคยแบบว่าเอาเปรียบผู้ผู้บริโภคปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่ตลอดเวลาอะไรที่ว่าดีดีดีเนี่ยเขาสามารถปรับเปลี่ยนตอนนี้เป็นเนี่ย
ค่ะ
สิบสอง เอ็กซ์ มีเอกลักษณ์เฉพาะคือตัวคือไฟดีเมจิกคอร่าไฟดีเมจิกคอร่าช่วยในเรื่องอะไรคุณผู้ชมขาอย่าตกใจกุ้งกิ้งขา
ค่ะ
บนใบหน้าของเราเนี่ยถ้าจะแก่มันคืออะไรเกิดขึ้น
นี่ไงน้องอะทั้งย่นทั้งเหี่ยวเลยแม่
ริ้วรอยที่ยับย่นยุยี่ตัวนี้จะช่วยคลี่คลายปัญหาตรงนี้เลยนะคะจะได้ดูไม่ชราตามวัยหรือตามอะไรคุณผู้ชมคะสามารถดูเลยนะฮะด้วย
อืม
สิบสี่ วัน สิบสี่
ค่ะ
วันใช้ TRYLAGINA ตัวนี้แล้วจะเห็นผลมันจะคลี่คลายเลยอันนี้ไม่ได้พูดไปเรื่อยนะคะมีหลักฐานยืนยันการันตีจากสถาบันที่บอกว่าออกใบรับรองให้เราเห็นจริงๆเอาเป็นว่าเห็นหน้าปุ๋ยในวันนี้รู้อยู่แล้วว่ามาเพื่ออะไรปุ๋ยจะพลีชีพไม่ใช่เพื่อชาติอย่างเดียว
อ๋อ แม่จะล้างจริงๆหรอ
พลีชีพเพื่อทุกคนเลยค่ะ
เสียดายแล้วแต่งมาสวยด้ว่ยอ่ะ
ใช อ้าวดูนะคะคุณผู้ชมค่ะอืม
โอ้โห อย่ามาท้าทายให้กิ้งทำอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่กล้านะคะ <laughs> โอ
กุ้งกิ้งขาขอบอกเลยว่านะฮะถ้าไม่ดีจริงไม่กล้าไม่กล้าล้างแบบนี้
้ ค่ะ ว้าว คุณแม่เบาๆ
แล้วล้างแบบนี้มาทั้งหมดนะฮะเป็นสิบสิบปีแล้วแล้วล้างทรมานผิวแบบนี้ถ้าไม่ดีจริงนะฮะดูแลไม่ดีจริงเนี่ยขอบอกเลยว่ามันพังทั้งหมด
เฮ้ยแล้วเขาออกง่ายมาก คือเมคอัพกันน้ำ อันนี้ก็คือล้างทีเดียวออกเลยเหรอคะ
ขั้นตอนเดียวเลยค่ะนะฮะอ่ะดูสิคะ
โอ้โห
เนี่ยน้ำขุ่นแบบนี้เห็นไหมคะ
เฮ้ยหมดจดเลยคุณผู้ชม
นี่อ่ะแล้วดูสิคะ กล้องขากล้องซูมเข้ามาได้เลยค่ะใกล้ๆเลยค่ะอ่ะดูผิวหน้าของดิฉัน
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยผิวดีมาก
ผู้ชายที่อยากสวยไม่ take ฮอร์โมนไม่กินยาคุมไม่ตัดตอนกิ่งทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ดูใบหน้าเป็นแบบนี้ได้หน้าแบบนี้
โอ้โห
ฉะนั้นแล้วใครที่อยากได้ใบหน้าแบบนี้คุณผู้ชมขาฟังคุยดีๆนะวันนี้โปรโมชั่นที่เอามาเปิดเปิดปีใหม่ศักราชใหม่วันเวลาเปลี่ยนเราจะต้องไม่เปลี่ยนเราจะต้องคงอยู่ให้ดูดีดีให้คนอิจฉาไปเลยค่ะโปรที่เอามาวันนี้ขอบอกว่ายังไงก็ดีและคุ้มจริงๆคุ้มยิ่งกว่าคุ้มฟังแล้วอย่ามัวรอช้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดที่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดอีกครั้งนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดปุ๋ยให้สองร้อยสิทธิ์สองร้อยสายหรือว่าจะกดไปที่
อึ้งอยู่
TRYLAGINA แบนก็ได้นะคะเอาเป็นว่าเซตนี้เลยค่ะ
ได้อะไรบ้างคะแม่
สั่งซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่เป็นสองกระปุกใหญ่ยังไม่พอค่ะอ่ะนี่ให้ไปอีกนี่นี่อันนี้อ่ะนี่ค่ะขนาดพกพาอีกหนึ่งนะฮะ
โอ้ อ่ะมีหนึ่งกระปุกเล็กด้วย ค่ะ
แล้ววันนี้พิเศษสุดคือให้ hand cream อีกหนึ่ง
อ๋อ
อืมเป็นไงฮะทั้งหมดนี้เป็นไงคะโอเคไหมคะ
คุ้มมาก
คุ้มไหมคะ
คุ้มแล้วนะคะแม่
คุ้มแล้วแต่วันนี้ไม่พอค่ะปุ๋ยให้นี่อีก
อะที่แม่ล้างเครื่องสำอางแล้วออกหมดเลยอะเหรอ
micellar foam ตัวนี้ซึ่งแบบว่าจริงๆแล้วหมดไปนานแล้วแต่วันนี้ให้เพิ่มอีกหนึ่งทั้งหมดเนี้ยนะราคาเป็นหมื่นค่ะแต่วันนี้คุณจ่ายเพียง้แค่
โอ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทราคาเดิมที่แบบว่าทุกๆคนเรียกหาเท่านั้นเอง
อืม
ทั้งทั้งเซตนี้ใช้ได้เกือบแบบเกือบห้าเดือนห้าเดือนเต็มๆเลยอ่ะมาดูกันว่าเจ้าโฟมตัวนี้มันช่วยอะไรได้บ้างนะฮะและมันเป็นขั้นตอนเดียว
ค่ะ เฮ้ยมันดีมากแล้วคนที่แต่งหน้าทุกวันนะคุณผู้ชม
ใช่อันนี้คืออะไรคะและอายไลเนอร์กันนำ
เออ ว้ายตายแล้วตายแล้วตาย้แล้ว
นะฮะ
คุณแม
และอันนี้คือลิปสติกที่จูบไม่หลุดค่ะคุณขา
่ โอ้โห
แล้วคุณดูนะคะนี่หนึ่งปั๊มแบบนี้เยอะไหมคะไม่เยอะเลย
นี่ดูเหมือนไม่เยอะนะคะ
แต่ปุ๋ยขออนุญาตใช้เพียงแค่ครึ่งเดียวแล้วแปะไว้อย่างนี้อ่ะมันทำงานของมันแล้วเราจะรับรู้ได้นะแต่อยากบำบัดผิวหน้าคุณเพียงแค่กระดิกนิ้วเท่านั้นเองเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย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 มันออกแล้วกระดิกนิ้วเบาๆเท่านั้นเองนะคะไม่ต้องถูแรงเลยแล้วก็ล้างในขั้นตอน
ฮะ หมดเลย
ไม่ได้ไม่ได้เล่นกลนะคะนะแล้ว micellar foam ตัวนี้นะฮะราคาเนี่ยคือซื้อเพียวๆเลยคือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทแต่วันนี้ปุ๋ยเอามาแถมให้ฉะนั้นแล้วอย่ามัวรอช้านะคะคุณผู้ชมขานะคะโดยเฉพาะ hand cream ตัวนี้กลิ่นหอมมากทนุถนอมผิวมือของเราเมื่อเราสัมผัสใบหน้าเราจะได้มีผิวมือื
อ ม
ตัวนี้ก็แปดร้อยบาทแล้วฉะนั้นแล้ววันนี้ของแถมเนี่ยมันเกินกว่าแล้ว
ค่ะ
เกินแล้วนะคะขอบอกเลยเกือบจะ
คุ้มมาก
สองพัน แล้ว สองพันเก้าร้อยแล้วฉะนั้นวันนี้เราเหมือนกับให้เซรั่มไปใช้ฟรีๆเลย
ค่ะ
หนึ่งกระปุกใหญ่แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่แถมพกพาและ hand cream รวมกับ micellar foam นี้ทั้งหมดนะฮะห้าชิ้นแบบนี้ในราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือแต่ add ไลน์ TRYLAGINA แบนนะครับคุณผู้ชมขารีบกดเลยนะคะเอ๊ะเขาเขียนว่าอะไรนะครับคุณแม่มองไม่เห็น
เหลืออีกสี่สิบเก้าสายหมดแล้วเหรอคะ
อุ้ยตายแล้วนะกลัวมาก
อย่าเพิ่งแม่หนูขอไปกดก่อนโทรศัพท์หนูอยู่ที่โต๊ะข่าว
<laughs> ไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้นะกดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเลยค่ะคุณผู้ชมขานะฮะสองกระปุกใหญ่หนึ่งกระปุกพกพาและยังพร้อมให้กับนะฮะ
<laughs> โอ้
hand cream และ micellar foam ที่คุณถามหาถ้าหมดแล้วหมดเลยนะคะเพราะกว่าจะผลิตกลับมาเนี่ยคืออีกนานเลยนะฮะตอนนี้เหลืออยู่เพียงแค่
โอ้ เอายี่สิบเก้าแล้ว
ว้ายไวมากกดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเลยค่ะคุณผู้ชมขาใครที่บอกว่าเงินยังไม่พร้อมเงินยังไม่พอขอบอกว่าไม่ต้องเกรงใจคุณกดไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแล้วบอกว่าขอจองสิทธิ์ที่แม่ปุ๋ยฮะโฟมแม่ปุ๋ยเอาโฟมตัวนี้โฟมตัวนี้ตัวเดียวนี้ก็คุ้มแล้วนะฮะเพราะราคา
อุ้ยตาย อืม คุ้มจริง
หนึ่งพันแปดร้อย บาทและรวมนี้อีกแปดร้อยบาทโอ้โหคุณค่ะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มกดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดอย่ามัวรอช้าสองกระปุกใหญ่หนึ่งกระปุกพกพาและ hand cream พร้อมด้วย micellar foam เซตนี้ห้าชิ้นแบบนี้ใช้ไปเลยนะเกือบห้าเดือนเต็มๆคุณขาเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เปลี่ยนย้ายเป็นน้าเปลี่ยนป้ายเป็นพี่แล้วดูดีกับ TRYLAGINA ของแถมวันนี้เฉพาะลูกค้าประจำก็ รีบกดกันกระหน่ำแล้วฉะนั้นแล้วใครที่บอกว่าจะเปิดใจนะรีบเปิดใจอย่ามัวรอช้ากดไปจองสิทธิ์ไว้ก่อนที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดลองใช้ดูแล้วคุณจะรู้ต้องลองด้วยตัวคุณเองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองปุ๋ยพิสูจน์ให้คุณแล้วในวันนี้กับใบหน้าของผู้ชายที่อยากสวยกระเทยแก่ที่คุณเคยเรียกหกสิบสามปีกับวันนี้กับใบหน้าแบบนี้กดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
คุ้มสุดๆเลยแม่ปุ๋ยคะ
ค่ะ
ปกติกิ้งแต่งหน้าทุกวันน่ะล้างหน้ามันคือสองสามขั้นตอนกว่าจะหมดเลยนะ
เปลืองเงินไหมล่ะไหนจะต้องใช้รีมูเวอร์โทนงโทนเนอร์แต่อันนี้ขั้นตอนเดียวกับ micellar foam ของเราเนี่ยกดทีเดียวแล้วก็ล้างแบบนี้อ่ะคุณดูสิคะใบหน้าปุ๋ยนะกลับมาสวยใสแบบนี้
จริง จบเลย อ่ะงั้น คุณแม่นั่งตรงนี้คนเดียวหนูขับไปนั่งตรงนู้นก่อนหนูจะไปรีบกด เดี๋ยวมันไม่ทัน
<laughs> ไม่ต้องรีบกดเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จัดการให้ <laughs> เดี๋ยวจะมากุ้งกินคนเดียว
ไม่รู้ยังทันหรือเปล่า โอ้ โห สุดยอดแล้วทุกคนต้องแต่งหน้าเหมือนกันหมดเลยนะ
พี่บอลพี่พี่บอลพี่ต้นก็ใช้ได้นะคะสุภาพบุรุษก็ใช้ได้
เมื่อสักครู่นี้ กดไปแล้วครับ
เอาพี่บอลไว
กด
หา
กว่า
จองสิทธิ์ไปแล้ว
อุ้ยตายไวมาก
เออคุ้มจริงคุ้มจริง
อืม
ค่ะฉะนั้นแล้วอย่ามัวรอช้าคุณผู้ชมขาได้ได้ยินเสียงนี้แล้วกดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดรัวๆไปเลยค่ะนะคะรีบจองสิทธิ์ไว้ก่อนกับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดจะส่งฟรีด้วยบัตรเครดิตได้ค่ะ
ค่ะ
ครับอ่ะคุณผู้ชมกดกันได้เลยนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราส่งท้ายพาไปดูดอกซากุระญี่ปุ่นสวยๆกันหน่อยบานประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะที่สถานีเกษตรหลวง